ไม่พอเด้อ
รถไหม
เอาตาคือวี่ฮอนบ่
น้องเขาก็ลงมาเออน้อง
ทั้งหน้าโฮมเสียทั้งหลังแก่ผาย
รถใหม่ได้แพ้รีแอร์ต้องเย็น
เย็นยุ้ยทั้งหน้าทั้งหลังห่อนแล้วสิใจ
เอาเปิดขึ้นให้อีก สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะมื้อนี้กะ มาถ่ายงานอยู่อำเภอเลิงพี่น้อง แล้วก็พาลูกพาเต่ามากินข้าวมาซื้อของนะคะ มากับพี่สาวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับรถเองเด้
ต้องทำ
เป็นอย่างที่ขับรถเองมาตีอยากขับ
เยี่ย
<laughs> กสิว่าหัดไว้จักหน่อยกสิว่าแพรรี่กสิว่าให้พาไปเรียนใหม่นะแม่แม่นอยู่บ่แพรรี่
ก็ไปถูกไง
อืม
เมื่อตัวเองวะเนาะ
ฮะ
พาแม่ไป
บ้านเจ้าของวะเนาะพาแม่ไปแน่
อืม อย่าเว้าให้กัน
ไปทำกันกันสิ
อ๋อ
ดีๆ
พาตาตาไปพาน้องสาวไป
ดีๆ
ไปก็สาวเนาะได้รู้
กะ ขับได้อยู่พี่น้องเพราะว่าขาข้างซ้ายมันยังใส่งานบ่ได้แต่ว่า
เอาไทยย่ำ
อุ้ย
ขาข้างขวาน่ะ
พี่หวัน
มันก็ใส่งานได้อยู่พี่น้องมันก็เลยว่าเขาก็ใส่ข้างขวาขับเนาะมันก็ขับได้อยู่ มันก็บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังล่ะ ก็สตรองซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง
สตองนี่เอียง
สตรองแบบว่า
แนวห่อข้าวต้ม
โอ๊ยบ่แม่นใบตอง เฮ้ย โอ้ลืมเบรกลืมเบรก
อืม
รถใหม่พอเด้อ
รถไหม
เอาตาคือวี่ฮอนบ่
น้องเขาก็ลงมาเออน้อง
ทั้งหน้าโฮมเสียทั้งหลังแก่ผาย
รถใหม่ได้แพ้รีแอร์ต้องเย็น
เย็นยุ้ยทั้งหน้าทั้งหลังห่อนแล้วสิใจ
เอาเปิดขึ้นให้อีก
มันมีแอร์หลังเนาะ
สะบั้นเด้อเจ้า
เออแต่บ้านอีหลีจะเนี่ยเดี๋ยวปิดว่างั้น
เอาแอร์ไปข้างหลังให้แพรรี่ก่อน ก็แบบว่า
เบิ่งทางได้จะว่าจะหมุนแอร์เด้
หนู FC ก็แบบว่าให้กำลังใจหลายว่าเฮ็ดจังไดก็ย่างได้ย่างได้ ก็เลยแบบว่า ย่านเขาเป็นโรคซึมเศร้านะพี่น้องลางคนเพิ่นก็ทักมาว่าย่านเขาเป็นโรคซึมเศร้าย่านเขาผูกคอตายจังซี่นะ
โอ้
อีหลี
คือสิย่างไปเอาเสือกได้
ก็เลยต้องมาหัดมาขับรถชมวิว
ก็เลยแบบว่า เขาต้องเข้มแข็ง แต่ว่า ก็สิเข้มแข็งให้พี่น้องเบิ่งจังซี่นะค่ะพี่น้องคือมื้อนี้ค่ะขับรถขับได้นะคะไปได้แล้วนี่เบิ่งหมอลำได้แล้วชมลำได้แล้วแพรรี่
เขาตีกันที่ลูกแรงนี้กัน
<laughs> บ่แม่น
กะหามตัว
กับผ้าซุปไปแหมแม่ก็สิถ่าอยู่รถ
หนูก็หาแม่ตัวลูก
เอาคือพูดค่ะ
แต่ว่ามันก็สิเป็นสัญชาตญาณแน่นอนกันคนตีกันนะ
สิลูกแลน
มัน ต้องลูกแล้วตอนลูกแรกเองสินะ
อีหลีอีหลี
ให้แม่แล่นบ่
เห็นบอกพญาหนิงไฟใหม่แล้วยังลูกแลนแล้วว่ะ
มันจะเป็นสัญชาตญาณของความตกใจของคนเนาะ
เนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยมีการเอาตัวรอดเนาะ ลูกแลนนะจ๊ะ
ก็แบบว่า ไปเท่าที่เฮ็ดได้ละพี่น้อง เราต้องมีแรงบันดาลใจว่า เราต้องเดินได้ เราต้องไปได้ เราก็ต้องไปได้คือคนอื่น เคยไปเคยมาจังใดก็ต้องไปให้ได้ ไม่เชื่อว่าจะไม่เดินได้ ต้องย่างได้คือเก่าพี่น้อง แม่นบ่แพรลี่
โอ้ยเออบ่อยากว่าต่อ
เอาเนี่ยนะ
อืม
เสื้อหมอว่าแม่เดินบ่ได้คือเธอคือบางใด
บ่เชื่อหรอกเนาะ บ่เชื่อว่าย่างบ่ได้เพราะว่า
กระเดือนแล้วมันบ่แม่หลี
ก็ได้เห็นแล้วนะ
ใช่ไหมครับแพรลี่
แต่ว่าคันสิย่างแบบว่าย่างแบบเป๊ะๆคือจังคนปกติ มันบ่ได้กันนี่อันนี้ก็สิเชื่ออยู่ว่ามันย่างบ่ได้ถึง100%แต่ว่าคันบอกว่าย่างบ่ได้เลยน่ะสิบ่เชื่อ เพราะว่า เคยเนาะแม่เคยเห็นอยู่คนที่ว่าเขาจะย่างได้สินะ
อ๋อก็เห็นไหมล่ะ
หมายถึงไผจ๊ะ
หมายถึงกันคนที่ว่าขาหักมาก่อนเออเขาจะก็ย่างได้แต่ว่า
พูดเอ่ยชื่อที่ละจ้า
อุ้ยบ่เคยซื้อเพิ่นมันจะเป็นการพาดพิงผู้ที่สาม
เขาบอกวางไหนคนนั้น
เออว่าที่แรกนั่งเกิดอุบัติเหตุแหละ หมอเราบอกพ่อนั่งว่า จะให้ตัดขาบ่ขานี่ใส่งานบ่ได้ย่างบ่สามารถย่างได้เลยเด้เออก็มาถามมันแบบว่าเคินผู้ปกครองบ่ฮือ
ญาติญาติ
ญาติ
เออเป็นพ่อ
ก็นักเรียน
ญาติญาติผู้ป่วย
เออเป็นพ่อสินะเออพ่อนั่งเราบอกว่า เออคันย่างบ่ได้ก็บ่ต้องตัดดอกเอาบัดนี้ล่ะเอออย่าให้มันขาด่วนถอสินะ
อืม
เออแต่ว่าหมอออกโรงพยาบาลแล้วหมอกันเอาไม้ค้ำให้นางเออให้มาหัดย่างแต่นางก็ใส่ไม้ค้ำได้3-4มื้อนางก็หัดย่างเองนางก็ย่างได้ซุมื้อนี้
อืม
แต่ก็ย่างบ่ปกตินะแต่ย่างเป๊ะๆแต่ยังเต้นได้เต้นหยังได้คือเก่า
อืม
แต่เขาก็เต้นได้อยู่ด้วย
แม่นบ่
แต่ มันจะสะดุดแบบว่า คือขาเขาอยู่ขึ้นบ่ได้สูงแห้งสินะเออมันส่วนมากจะสะดุดมากกว่า
อืม
ฉันก็สิประมาณนั้นนะเนาะ
ก็บ่เจ็บบ่ปวด
แม่นบ่ เพราะว่าฉันก็สิยกบ่ค่อยวีดประมาณนั้นล่ะ
แล้วเดือนมันก็บ่มีความรู้สึกแล้วเนี่ยมันก็มีความรู้สึกในขา
ของมันอันนั้นบ่
อืมนั่นน่ะ
อ๋อก็
เจ้าของเจ้า
คักแหละ
ของเพิ่นของเพิ่น
ลางเทื่อก็บ่มีความรู้สึกคือกันแม่นบ่วิน
อืม
โอ้ก็สิคือฉันนี่ล่ะขาน่ะมีความรู้สึกบ่ได้บ่มีมันติ่งบ่ได้แค่นิ้วเท่านั้นบ่มีความรู้สึกแค่รอนิ้ว
นี่มันก็ดีได้อยู่แล้วเดือนเล็บมันหลุดเดือออกได้เด้
เอา
โดนโดนไปแล้วมันจะเปลี่ยนเล็บใหม่นะ เล็บเป็นโป่งนะ
คือมันหลุดออกไป
เออ
นี่ล่ะเขาต้องคิดบวกเขาต้องมีพลังบวกพี่น้อง เราต้องแบบว่า เดินได้ มี FC อันมีน้องคนหนึ่งเพิ่นทักมาเพิ่นบอกว่า อัน หนูไปขอพรไว้ไปบนไว้ถ้าพี่ยุ้ยกลับมาย่างได้สิกินเจ ปีหนึ่ง เพิ่นไปบนไว้ FC เพิ่นกะแต่ละคนเพิ่นกะทักมาให้กำลังใจหลายแฮงพี่น้องก็น่ารักน่ารัก FC ก็ได้ ลางคนเพิ่นก็ไปบนไว้ว่าจะเอานางรำไปรำให้จังซี่นะไปบนไปขอไว้ คืออันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ส่งพลังบวกมาหาเฮา เฮ็ดให้เฮาแบบว่าเข้มแข็งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ทำให้เราแบบว่า บ่อ่อนแอบ่อันนี้นะบ่คิดมากแต่จริงๆแล้วเฮา ก็บ่ได้คิดมากตั้งแต่กับเผื่อใจไว้ตั้งแต่แรกแล้ว คือเราเผื่อใจไว้แล้ว ตาตาเสื้อหมออยู่บ่ตาตาว่าแม่สิย่างบ่ได้นะ
โอ้ยว่าจะดอกจะเก่งคืออย่างนี้แม่แต่ยังยางดงดงอยู่
คือสิว่า
ยังดงดง
เออ
ไม่ได้สิไปออกก่อนโมได้พี่น้อง
เออไม่เป็นยางน้ำโม
ย่างไปนะ
ยางใดคือเก่านั่นล่ะ
คันแม่ย่างบ่ได้เด้
เอา
สิเบิ่งแม่ยังสิตัวเนาะ
จะสิว่านั่นเลยเออ
จะเพิ่งกันอยู่นี่นะ
สิได้มาเบิ่งแม่อยู่บ่พี่นาบ่แม่นถือได้ออกบ่
เอาเลยออกกันมันตายได้กับสิกลับมาเอาตัวแม่
อ้าว อ้าว
นี่บอกให้น้องมา
เกษียณเบิ่งแม่ให้เขาแต่นอแต่มือมาอยู่มือแล้วแม่ยังไปหาหอดบ้านเลย
ตรง
เห็นบ่
อืมอ้างขี่รถตู้ไปหาหอดบ้าน
หัวโปกบ่
ว่าผมเป็นหญิง
โอ้ย เต้นยิง
งง
งงงง
อันผู้รับกับจักรับจังได คือเกย์นี่ก็แม่นสักเต้นหญิง
อ่ะ
อืม
เอาเต้นยิงหมดเลยกี่
เป็นหญิงก่อน
ไม่เต้นยิง
เอาขึ้นเลิศเนี่ย
เลื่อนไปเบิ่มเบิ่ม
หัวโปกความเด้อ
จะหยิบไปทางไหนนี่ใช่บ่
บอลนี่บอลนี่มีผู้ชายที่เต้นหญิงเลย16 คน17 คน
มันนี้จังมามีเด่นใช่เป็นบ่
ผู้ชายหลายรอของ เลยได้ไปแต่งใส่ ใส่ชุดนักศึกษาไม่ได้หยอกกันแล้ว
แล้วเต้นหญิงหันอุปกรณ์การใช้มันหลายกว่า
เห็นบ่
มันลำบากกว่าแต่งหน้าแต่งตาก็หลายกว่า
อืม
เป่าเรื่องเต้นเรื่องนั่นเนาะ
แต่สิกลับมาเต้นบอลบ้านแม่
ฮะ
เออเดี๋ยวย่างได้กับสิกลับมาเต้นให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องพาเบิ่งอยู่
เออ
บอนี่เลยบ่ต้องเต้นรถเลยตลก
โอ้ย
แพรรี่สิตกงานได้ล่ะ
มาขายสวยบ่ได้มาขายตลก
โอ้ยจะสวยบองไหนดอกแม่
นะ
เจ้าคือแล้วแต่งหน้า
นั่นเดตลกน้องใหม่
สปาร์ตาบ่
น้องตาต้าเหรอ
อย่าว่าเด้อ
เจ๊ไฝ
ไว้
<laughs>
พักก่อน
บ่มันต้องซื้ออีงำ
เอา
บ่คันซื้อไฟมันสิซ้ำผู้อื่นง่าย
ต้องซื้อ อีง่ำแม่นบ่
อีงำ
น้องปลาดุกไปเองสนะ
น้องงำแสงทองนะ
โอ้ย
เนี่ย น้องงามแสงทอง
น้องดุกฟูไปเองสนะ
สรรหาเนาะแต่ละคนแต่ละผู้
น้องกี้แหงวานเดี๋ยวเห็นนี่ปลาดุกได้จ้าปลาดุกได้จ้า
เอ็น
กับเขาจ้า
เอ็นหน้าตามาปลาดุกเด้อจ้าปลาดุกเด้อจ้าเป็นว่า
ก็โอเคนะคะ คลิปนี้กะบ่มีหยังพี่น้องมาขับรถให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆคือเราสตรองแล้วเราไปได้มาได้แล้ว นิลุยบ่ได้ซึมเศร้าบ่ได้อันนี้ดอกพี่น้องกับเพื่อใจไว้แล้ว ที่มื้อวานถ่ายคลิปที่ให้นั่นคือแบบว่า คือ มันเป็นอีหยังที่แบบว่า มันเว้าขึ้นมาแล้วมันจุกซื่อๆมันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่าน้ำตาไหล พี่น้องก็เป็นห่วงหลาย ว่าย้านเฮาเป็นโรคซึมเศร้านู่นนี่นั่นน่ะนะแต่กะที่จริงแล้วยุ้ยก็เผื่อใจไว้แล้วล่ะเข้มแข็งอยู่บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็ขับรถให้พี่น้องเบิ่งล่ะนี่ขับมาตามเพลิงพุ่นเด้นี่บักหลายกิโลนึงเด้นี่นะ ขับดงดงมาตะเลิงพุ่น
ครับชินก็บูเนินอยู่ดอก
เอาคือสิไหวหมู่เนี่ย
จนเด็ดเปลี่ยนครับเราเลย
จะได้เพื่อนครับ
ว่าละขับว่าอยู่เด้
เพราะละขับบอยู่บอยไผอยู่
ฮ้อนเบิดทั้งหลังในฮ้อนเหงื่อแตก
ก็มาถ่ายงานแล้วก็มากินข้าวนะคะ แล้วก็พาลูกๆมาซื้อของนะคะแล้วก็เข้ากับสิกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องกาโอเคนะคะ ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้นิลุยชาแนลส่งกำลังใจมาบ่ว่าจะเป็นทักแชทบ่ว่าจะโทรบ่ว่าจะส่งข้อความมาว่าไปหาหมอนั่นหมอนี่ เดี๋ยวไป22นี่ต้องไปหาหมอยโสกับ24นะคะ หลังจากนี้จึงจะ ไปหาหมอที่แบบว่าโบราณต่ออีกนะคะ เพราะว่าเราก็มีความหวังแหละว่าเราต้องเดินได้เฮากันเลยบอถอนะคะเฮาก็สิไปหาหมอรักษาอยู่เรื่อยๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนิลุยชาแนลแล้วก็นิลุยชาแนลแฟนเพจแล้วก็ช่องใดแน่มาน้ำนี่แนะนำช่องไหม
แอลลี่แสงทองค่ะ
ช่องบ่าวนอนนาชาแนลค่ะ
ตาตาชาแนลครับ
ไอ้แมนบ่นี่
อะไร
แล้วก็มือกล้องนะคะโอ๊ตยาวชาแนลนะคะ
นี่ FC นี่เลย
โอ้มือกล้องก็มีอดยาวชาแนล
อ๋อของพี่โตโน่มาได้เด้
หลายช่องเนาะค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ